SanMinifarm สวัสดีครับ มาพบพ้อกันจักหน่อยครับ ได้งัวมาเลี้ยงครับ ป่าท่ามูลครับ ฟากมูลนะ ข้ามฟาก แต่ว่าตัวนี้เป็นตรงข้ามท่ากกซี ท่าอุปราชนะครับ ท่าวังใหญ่ครับนะ ท่าต้นหว้าเก่า นี่ก็จะกินน้ำแล้วครับนี่ กินน้ำสักพักแล้ว เพิ่นบ่ทันขึ้นครับนี่ นี่อยู่เทิงคู นี่อยู่เทิงมูลนะครับนะ ด้านล่างก็เป็นท่าลงกินน้ำครับ อากาศร้อนครับ เพิ่นลงแช่เลยเพิ่นว่าครับ แทบจะแม่นมุดพุ้นละครับ จังเบิ่งจังทวีทรัพย์พุ้นครับ ทวีทรัพย์อยู่ ซุมื้อนี่เพิ่นท่วมหลังนะครับ ไปลอยมานะครับ แต่มื้อนี้เพิ่นลงแช่บ่ทันท่วมครับนะ ตัวอื่นก็เห็นบ่ครับ ตามที่เห็นครับนะ ไล่มาจากน้ำตาล สมโชค ทวีทรัพย์ แม่แดงนะครับ อึ่งเผา แล้วก็บุญโฮมครับ มื้อนี้บุญโฮมลงนำครับนะ ทางด้านนี้ก็เป็นงัวสาวๆครับ งัวเด็กน้อยสาวๆนี่ครับ อันนี้ มาจากน้องน้อยครับ ทอฝัน คำแพงครับนะ แล้วก็นี่จะเป็นโชคทวี นี่ก็ 13 สามก้อนคำนะครับ น้ำแดงครับนะ น้าด่างก็น่าจะอยู่ น้าด่างอยู่ไสล่ะ น้าด่างอยู่ด้านนี้แหละครับนี่ อยู่นำกันนี่แหละ บังๆอยู่ครับนี่ พุ้นครับ เบิ่งติล่ะครับ พุ้น ฮ้อนครับนะ ที่ให้ลงท่านี่คือมันมีหลายท่าอยู่ครับนะ ท่าเตย ท่าฝายก็มีกัน แต่เพิ่นจะไปลงกินน้อยๆ จุ่ม ทั้งควายลงงัวลงหลายครับ แต่ท่านี้สำหรับงัว SanMinifarm แล้วมักครับนะ ท่านี้มัก เพิ่นกิน เพิ่นได้มีพื้นที่ครับ เพิ่นเคยลงนะ แล้วก็มีพื้นที่กว้าง มาหลายคอกก็บ่เป็นหยังครับนะ เพิ่นลง เพิ่นมักมาแช่ครับนะ จั่งซี้ จั่งที่เห็นนี่ครับนะ ก็จะให้ทราบว่าเป็นหยังจั่งมักท่านี้ครับนะ ให้มาลงมานี่ครับนะ อันนี้เขาก็ 2 ปีตัดนะครับนะ สำหรับพื้นที่ของเขาแม่กอมนะครับ แม่กอมพิมายนะครับนะ มันก็มีงัวกันนะ เพิ่นตัดอยู่เรื่อยๆครับนะ 2 ปีตัด 2 ปีตัดครับนะ เป็นไม้เศรษฐกิจ ไม้ยูคาลิปตัสนะครับนะ ซึ่งตรงที่นั่งนี่จะเป็นเขตพื้นที่ของรัตนะครับนะ สุรินทร์นะครับนะ คนละครึ่งกับทุ่งกุลา สุวรรณภูมิครับนะ ร้อยเอ็ดครับนะ สุรินทร์กับร้อยเอ็ดนะ แต่พื้นที่อยู่คนละฟากก็จริง แต่เป็นของชาวทุ่งกุลาเป็นส่วนหลายนะครับเนาะ ของรัตนาของสุรินทร์นี่ก็เป็นแค่เขตครับ เขตแดนนะครับนะ แต่ว่าเจ้าของที่เป็นทุ่งกุลา เจ้าของที่เป็นคนร้อยเอ็ดนะครับนะ นี่แบบกินเรื่อยๆครับนี่ ถ้าบ่เคี่ยวเพิ่น เพิ่นก็จะอยู่นี่ เพิ่นก็จะกิน จุ่มกิน ค่อยๆกินครับ แล้วก็กินแล้วก็จะยืนพักนะครับนะ ยืนพักจักหน่อยครับ เนี่ย เพิ่นก็บ่จุกน้ำนำ เพิ่นมาใหม่ๆ เพิ่นอาจจะ ถ้ามาเป็นฝูงหลายๆครับ มา เพิ่นจะมาต้องฟ้าวกิน กินแล้วก็ฟ้าวขึ้นครับนะ อาจจะเฮ็ดให้เพิ่นจุกครับ บ่เดินทางมาไกลอยู่ครับนะ จากบ้านมาก็ 2 โลอยู่ครับนะ มาถึงนี่นะครับนะ มาถึงนี่เป็นตีไป 2 กิโลนะครับนะ จากหลักบ้านมาถึงมูลนี่ 2 กิโลครับนะ กิโลหนึ่งน่าจะอยู่ที่ อยู่ไสน้อเนาะ แถวๆโนนม่วงนะครับนะ กิโลหนึ่ง แถวโนนม่วง แถวทางโค้งครับนะ กิโลที่ 2 อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว กิโลหนึ่งน่าจะอยู่ตรงคอกหมูนะครับนะ คอกหมูหรือโนนม่วงครับ อยู่ประมาณนี้แหละครับเนาะ <laughs> สับสนดิเพิ่น <laughs> เคยเห็นหลักกิโลอยู่โซนนั้นครับเนาะ ตรงท่าน้ำเตยนะครับเนาะ แถวโซนนั้น แล้วก็ นะ อยู่ไสล่ะ เอาไปถ่ายน้ำมือซื้อไป ซูมนะครับ ซูม อาจจะเฮ็ดให้ภาพกว้างก็จริง แต่ว่าเห็นวิวน้อยครับนะ กิโลที่ 2 ก็คือตรงมูลนี่แหละครับนะ ตรงมูล หลักกิโลที่ 2 ครับ ส่วนกิโลที่ 3 ก็คือนี่นะ ไล่ไปเลี้ยงครับ ถึงท่ากกแคนเนี่ยครับนะ สุดปากนอกนะครับ ก็เป็นกิโลพอดี 3 กิโลนะครับนะ ที่มาเลี้ยงแต่ละมื้อช่วงนี้ เสียงมอเตอร์ไซค์หาหมิ่มนะ ได้ยินบ่บุในคลิปนะ ถ้าเพิ่นอยู่นี่เพิ่นได้พักเต็มที่ขึ้นไปสู้หญ้าครับนะ สู้แดดสู้หญ้า มื้อนี้เขียวมาแน่ครับนะ โดนไปหลายตัวอยู่ โดยบุญโฮมนี่โดนประจำ โดนตีประจำนะครับ เพราะว่าบุญโฮมเพิ่นจะซ่าครับ แล้วก็มากินแล้วก็บ่ทันหมู่ครับนะ กำลังฝึกอยู่ครับนะ ต้องดัดนิสัยจักหน่อยครับ เพราะว่ามันเป็นผลง่ายต่อเฮาคนเลี้ยงครับนะ ต้องฮ้ายจักหน่อยนะครับนะ สำหรับคนเลี้ยง ต้องบอกเพิ่นว่าตรงนี้ได้ ตรงนี้บ่ได้ครับนะ ต้องให้เพิ่นเชื่อฟังนะครับนะ เพราะเฮาเลี้ยงหลายครับนะ เอาที่มันสิเลี้ยงบ่ยากครับนะ แต่ว่าแล้วแต่คอกนะครับ ถ้าสำหรับ SanMinifarm อาจจะเป็นจั่งซี้ครับนะ แต่ปล่อยเป็นธรรมชาติเลยก็ดีอยู่ แต่ว่าเพิ่นอาจจะเว้าบ่ฟังครับเนาะ ก็อาจจะดูแลบ่ทั่วถึง เฮาอาจจะดูแลยากครับ บังคับยาก เฮาต้องบังคับจักหน่อยเนาะ เพื่อเป็นแนวทาง แต่ว่าถ้าเกิดข้ามมาแล้ว SanMinifarm ก็จะบ่เคี่ยวขอดเพิ่นครับนะ อยากกินอยู่นี่ จะแช่น้ำอยู่นี่โดนก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะ ให้แช่ไปครับเนาะ จนกว่าเพิ่นจะพอใจครับ เพิ่นจะขึ้นเองครับนะ ถ้ามาคอกเดียวนะ ถ้ามาคอกเดียว SanMinifarm มักไล่ตอนมาหรือตอนกลับนี่อาจจะลัดนำก้นหมู่ครับ ให้อยู่ท้ายหมู่ แล้วก็มาไล่ลงจั่งซี้ เพิ่นก็จะฟ้าวขึ้นอยู่ครับ ฟ้าวนำหมู่นะ แต่ตอนมาเลี้ยงนี่ ตอนมาเลี้ยงนี่คือเพิ่นบ่ขึ้นง่ายหรอกครับ เพิ่นก็จะแซ่อยู่จั่งซี้แหละครับนะ จนกว่าเพิ่นจะพอใจว่าจะพอสมควรแล้วเพิ่นจะพากันขึ้นครับนะ พอสมควรแล้วเพิ่นก็จะพากันขึ้นเอง ขึ้นเองแล้วเพิ่นก็จั่งจะพร้อมครับนะ หมายถึงความพร้อม ถ้าข้ามมาแล้วก็จะบ่ไปไล่เพิ่นนะครับ ก็จะแล้วแต่เพิ่นสิไป แล้วค่อยย่างนำเพิ่นไป แล้วก็ให้เพิ่น ถ้าอยากบังคับเส้นทางก็ค่อยไปบอกเพิ่นนะครับเนาะ จะไปเส้นนี้เส้นนี้ ลัดเพิ่นไว้เอา แต่ว่าช่วงนี้บ่ทันมีข้าวครับนะ อีกบ่กี่วันนะครับนะ พอไซจะ มื้อนี้ว่าจะถ่ายหญ้า มื้อนี้ไล่งัวฟ้าว เลยบ่ได้ถ่ายให้เลยครับเนาะ ขออภัยนะครับนะ ว่าจะลืมบ่บุ ตอนแลงนี่อาจจะลืมอีกครับเนาะ <laughs> ถ่ายเป็นหญ้าขนนะครับนะ หญ้าขน หญ้าขน หญ้าหวายขน ซึ่งอยู่แปลงพุ้นก็น่าจะมีอยู่ แต่ว่ากรณีมันหมดแล้ว งัวกินหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวไปถ่ายให้ FC นะครับ ให้เพื่อนงัวเฮานะครับนะ จะว่า FC ก็ได้ หรือจะว่าเป็นเพื่อนกันก็ได้นะครับเนาะ เพิ่นก็ดูแลกันและกันครับนะ ก็ให้ความรู้เรื่องว่านเรื่องยา SanMinifarm ก็ได้อาศัยเพิ่นอยู่ครับเนาะ สั่งว่านสั่งยาให้แน่นะ ก็คือกันครับนะ ขอบคุณครับ โอ้ ไปละ บ่มีหยัง บรรยากาศเฮาคร่าวๆ มานั่งเซาฮ่มแล้วก็คุย มันก็ไคอยู่ครับนี่ ต้องรีบอัดบรรยากาศนะครับ มันฮ้อนนี่มันบ่ได้เลยครับในมื้อนี้ มีลมแน่ครับมื้อนี้ ก็ออกมาเช้าแน่ครับ 9 โมงกว่า ประมาณมาถึงนี่ก็น่าจะ 10 โมง 10 โมงครึ่งนะครับ อย่างมาก โดยธรรมชาตินี่ก็จะประมาณเที่ยงกว่าพู้นแหล้วมาถึงนี่ บ่ 11 โมงครึ่งก็เที่ยงครับ เที่ยงกว่า ว่าออกมาสายครับ ออกมา 10 โมง 10 โมงขึ้นจั่งซี้เนาะ บ่มีหยังครับ ถ้าอยู่ป่าทำมูลฝั่งนี้เป็นทรายครับนะ ถ้ามีต้นยูคาลิปตัสนะครับนะ มีไปโดนๆ ครับ ปลูกแซจั่งซี้ก็จะ พื้นเพิ่นก็เปลี่ยนสภาพนะ จากดินล้วน ดินล้วนครับนะ ก็จะค่อยๆ กลายเป็นทรายครับนะ นี่จะกลายเป็นดินทรายไป มันจะดูดสารอาหาร ดูดกินเรื่อยๆ ครับนะ แต่เพิ่นนี่เป็นต้นเนี่ย ตัดอย่างเดียวมัน ฮากมันก็จะจั่งซี้ครับ ต่อ นี่น้ำเซาะครับ ตายย้อนน้ำเซาะ เห็นบ่ ไปต่อเป็นพุ่มอยู่นี่ครับนี่ ตามที่เห็นครับ จริงๆ ฝั่งบ่ได้ลึกเข้ามานี่นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นทรายก็จะเป็นฝั่งเข้ามาเรื่อยๆ จะกินพื้นที่ครับนะ กลายเป็นมูลจะขยับเข้ามาด้านฝั่งรัตนะนะครับ ขยายมาพุ้น ทางพุ้นก็จะแคบครับนะ แต่ถ้าเป็นท่าที่เพิ่นเฮ็ดจั่งซั้นครับ เป็นเฮ็ดท่าอุปราชนี่ก็จะบ่ขยับขยายไปไสนะครับ แต่ว่าอาจจะตื้นนะครับ อาจจะตื้นเขิน แต่ว่านี่เป็นมูลอยู่ แต่มูลอาจจะกว้างโซนนี้ครับนะ แล้วก็จะฝั่งก็จะพังลงไปเรื่อยๆ ครับนี่ แต่ก่อนนี่อยู่ลึกกว่านี้นะครับนะ นี่ปีนี้เป็นถือว่า ฝั่งท่าน้ำนี่กว้างขึ้นอย่างแฮงครับนะ กว้างขึ้นเห็นบ่ ตอไม้นี่ตอที่ 3 แล้วมั้งครับ จากฝั่งมูลตะกอนนี่ครับ ขยับเข้ามาเรื่อยๆ นั่นๆๆๆ ของเครือแล้ว นี่ครับ ลงน้ำ ก่อนค่ำ นู่นแซ่กัน เดือแก่งแซ่กันครับ เดือแก่งเพิ่น บุญโฮมกับอึ่งเผาเนี่ยเป็นทีมช้าครับนะ ทีมช้า ก็จะมีทวีทรัพย์อยู่ลงลึกๆ นะครับ ทีมช้าเฮา ลงลึกๆ ทวีทรัพย์ แต่ว่าบุญโฮมเนี่ยบ่ค่อยถูกกันกับทวีทรัพย์ครับนะ จะแพ้ทางครับ เพราะเพิ่นบ่แข็งแรง ทวีทรัพย์แข็งแรงกว่า แต่ว่าเวลากินบางทีก็จะอยู่ในโซนกลุ่มเดียวกันนะครับ กลุ่มเร็วก็จะเป็นนี่ครับ แม่แดง แม่แดงน้ำตาลนี่ครับ กลุ่มเร็ว ฝูงเร็ว หน่วยเร็ว หน่วยเร็วนี่จะเป็นน้ำตาลเนี่ย มีพุ้นครับ สมโชคครับ หน่วยเร็ว สมโชค คำแพงนี่ครับ แม่แดงน้ำตาล แล้วก็จะมีท่อฝัน นี่ครับ แล้วงัวน้อยก็จะไปหมดครับ งัวน้อยก็จะมีปิติก็ไปอยู่ในโซนเร็วครับ น้ำแดงครับ น้องน้อยครับ ไปหมด จะเหลือโซนช้าจริงๆ นี่จะให้นับมีแค่อึ่งเผากับบุญโฮม แล้วก็จะมีเด็กน้อยเลยครับนะ เด็กน้อยแล้วก็จะเป็น 13 เนาะ 13 ก็อยู่ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ฝูงเร็วอยู่ครับนะ แต่ไปทันทวีทรัพย์ก็จะ แต่ว่าถ้าเพิ่นไปบ่ทัน มันก็จะอยู่นำนี่แหละครับนะ นาด่างพร้อมบุญ 13 แล้วก็ก่อนค่ำ แล้วก็สองแม่ครับเนาะ อึ่งเผากับบุญโฮม โดนๆ จะมีทวีทรัพย์ เพิ่นห่วงลูก เพิ่นอาจจะกลับมาหาลูกมากินนมจั่งซี้ ก็เลยอยากตกเป็นโซนช้าบ้างครับนะ ทวีทรัพย์ แต่ถ้าเป็นปกติที่ตามที่ปล่อยไร่ทุ่งนี่คือไปกันหมดครับนะ เหลือแต่แค่บุญโฮมกับอึ่งเผาอยู่นำกัน แล้วก็งัวน้อยครับนะ นอกนี้ก็ฝูงเร็ว ฝูงเร็ว พร้อมบุญ เฮาก็ถอดสร้อยสังวาลออกครับ เพราะว่ามันคับแล้วนะ เพิ่นก็ใหญ่ขึ้นมาแหน่ ก็มันเป็นระคายเคือง แล้วก็มาในป่าครับนะ บ่อยากให้เพิ่นมีหยังข้อง ย้านข้องเครือข้องไม้ไป อาจจะบ่สะดวกครับนะ การหมุนป่ากินหญ้านะครับเนาะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าบ่มีปัญหาเรื่องเครือไม้ บ่มีปัญหาเรื่องหาบ่พ้อครับนะ ในป่านี่ก็จะบ่แขวนกระดิ่งนะครับนะ แต่นี่ปัญหาเพิ่นจะมี คือเข้าป่าเข้าพุ่มนี่หาบ่เจอครับนะ คันบ่มีกระดิ่ง มีกะโหลง มีขอนี่ หายากครับนี่ ก็เลยต้องอาศัยเสียงเนี่ยครับ อยู่ในป่า แต่ว่าตอนนี้จะบ่ทันได้ ทันได้แขวนหลายนะครับ อากาศร้อนครับนะ อากาศร้อนแล้วคลิกก็บ่ทันได้ซ่อมก็มีครับนะ บ่ว่างครับ ช่วงนี้ก็จะอากาศร้อนแน่ พอไปถึงคอกถึงบ้านเนี่ย คนก็อยากพักผ่อนนะครับนะ ตากแดดหมดมื้อครับนะ ก็อยากจะพัก ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดภารกิจหยังเพิ่มเติมปานใดครับ ก็จะถึงมืดก็จะเก็บคอกเก็บหยัง ก็จะแบบออกไปทุ่ม 2 ทุ่มนะครับนะ ก็จะมืดแล้วก็อยากพักผ่อนครับ ตอนเช้าก็เวลาสั้นแป๊บเดียวครับ ต้องรีบมาแต่เช้าครับนะ เคลียร์ภารกิจช่วงเช้าครับ แป๊บเดียวก็ต้องปล่อยออกมาแล้วนะครับนะ ก็จะมาถึงนี่ก็จะสายครับนะ แดดร้อนเร็วครับนะ 2 โมงนี่แดดจ้าแล้วครับเนาะ 1 โมง 2 โมงนี่แดดร้อนนะครับ เริ่ม 2 โมงนี่จ้า รู้สึกถึงความร้อนนะครับนะ อุณหภูมิสูง อยู่โซนนี้นะครับ ก็จะประมาณองศาประมาณ 42 43 นะครับ แต่ละวัน 40 นี่ก็คือเบสิก เบสิกนะครับ พื้นๆ นะครับ 40 อ้อ อยู่นี่ก็บ่ไปไสครับนี่ บ่ขึ้นไปไสครับนะ นี่โฮมนี่ก็เดี๋ยวเซาเมื่อย บ่ขึ้นไปไสครับนะ ก็จะอยู่จนกว่าจะไล่มั้งครับ เพิ่นเย็นครับนะ เพิ่นเย็น บ่เป็นหยังครับ ให้เพิ่นพักกันสมใจอยากเลยครับนี่ พักไปสมใจ พักไปสมใจอยู่กับลูกพี่ นี่ก็ลูกพี่เขาครับ นี่เจ้านายครับนะ เจ้านายยืนแนมแซวอย่างเจ้านาย ส่วนลูกพี่ก็ห้าตัวนะครับ หมามาเลี้ยงนำก็ห้าตัว บ่ได้เป็นหมู่ครับ มาในป่ามีหมาก็ดีครับ เป็นหมู่ เพิ่นพ้อนั่นพ้อนี่เพิ่นก็เห่าครับ เห่าก็ซ่อยเหลือได้ดี เป็นเพื่อนครับ หมาก็ดีครับ คันเข้าป่ามีหมาหลายก็ดีครับนะ แต่บางทีก็ข้อเสียก็คือเฮ็ดให้งัวตื่นคือกัน เพราะว่าไผแวะงัวโผล่หน้าออกมา ออกจากป่างัวก็ตกใจวิ่งคือกันครับนะ ข้อดีทั้งข้อเสียครับนะ แต่ว่าข้อดีจะหลายกว่านะครับนะ เป็นหมู่เฮา ก็ถ้ามาเลี้ยงคนเดียวก็นะ ทุกมื้อนี้ในป่าในหยังก็คนพลุกพล่านนะครับนะ มีหลายอย่างนะ คนเฮา อันตรายรอบด้านคือกันครับนะ ทั้งงูเงี้ยวเขี้ยวขอนะครับ ถ้ามีหมามีหยังมันก็จะเห็นก่อนนะครับนะ ก็ดีอยู่ บ่มีหยังถ่ายครับ ก็จะถ่ายนี่ พร้อมจะขึ้นแล้วครับนะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว น้ำตาลขึ้นไปก่อนครับ น้ำตาลขึ้นไปนะครับนะ ก็จะขึ้นมาซนดินอยู่นี่นะ น้ำตาลเตรียมตัวขึ้นแล้วครับ อึ่งเผาขยับไป อึ่งเผาบ่อยากขึ้นเลย อึ่งเผานะ อยากแช่ครับ ส่วนฝูงพี้ครับ มาเซาฮ่มพี้ครับ แฮงมักเลยล่ะครับเนี่ย เซาฮ่มนี่เย็นครับ ลมปะทะน้ำ ไอน้ำขึ้นมาเย็นครับ มาถืกฮ่มพอดี เย็นมากครับ งัวนี่มักคัก พู้นน่ะ อากาศอะ ยกคอ เอ้า คงสิบ่ได้ไปง่ายครับนะ ถึงจะขยับมาก็จริงแต่ฝูงบ่มาครับนะ ต้องเป็นแม่แดงครับ หัวหน้าทีมขึ้นมาจั่งสิพากันโยกย้ายครับนะ แต่ว่าถ้าฮ้องขึ้นตอนนี้ก็จะไปอยู่ครับเนี่ย แต่บอกว่าไปไปเนี่ยเพิ่นอาจจะขึ้นมาครับ แต่ว่าบ่อยากบังคับเพิ่นครับนะ ปล่อยให้เพิ่นรีแลกซ์เต็มที่นะ ออกไปสู่หญ้าสู่แดดครับนะ แม่พันธุ์ไปแล้ว พ่อเนียงไปแล้วครับ พ่อทรายก็ไปแล้วนะครับนะ ออกไปถึงหญ้าแล้ว แต่SanMinifarmนี่เพิ่งมาหลังสุดครับ ขนาดเช้าSanMinifarmเขาก็ไปกันหมดก่อนนะครับนะ ลุกขึ้นจักหน่อยให้เบิ่งกันนะ นี่ครับ ปุด ปะ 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 ไป ไป ไปเร็ว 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 ดังเร็ว ไป ไปเร็ว ออกมา ออกมา ไปเร็ว เอาหมูยางเว้ย ไป ไป เร็ว เร็ว ออกมาเร็ว แดงออกมาเร็ว ไป ไป ครับ ฮู้จักความนะครับนะ สำหรับแม่แดงเขา ไปเร็ว เร็ว เอาหมูยางเร็ว ไปเร็ว ยัง ขึ้นมา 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 อู้ ไป ไป ไปเร็ว ไปเร็ว ขึ้น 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 หากินหญ้าเร็ว ขึ้นมา ไป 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 ไปเร็ว ไป ไปก่อนเขานั่น มันมีตัวย่างก่อนนะครับ หนึ่ง มาแล้ว มาแล้ว ไปเร็ว ขึ้นเร็ว เสียงยังอ่อนอยู่ บ่ทันหายครับ <laughs> เสียงบ่ทันได้หาย ไป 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 ไปเร็ว ไปเร็ว เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว ต้องมีเสียงฮ้ายแล้วครับนะ บอกง่ายๆ บ่อยากขึ้นครับ กำลังเย็นครับนะ เฮ้ย ไป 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 เร็ว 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 โอ้ ยากอยู่ตัวนี้ เอ้ย บ่ขึ้นนะ ขอสองตัว ขอสองตัว ไปเร็ว อันย่างบ่ฮู้เรื่องนะสมโชคนี่ แต่ว่ามันยามขึ้นก็บ่อยากไป ไป ขึ้นมา เอ้ย บ่อยากขยับขยาย บ่อยากย่างเลย ฮ้อนแฮง ขึ้นมาแล้ว ไป เฮ้ย แม่แดงบ่ขยับนี่ยากอยู่ครับ จ่าฝูงบ่ขยับนี่ยากอยู่ เฮ้ย แต่ว่าคนเลี้ยงขยับนี่ง่ายครับ ไป เห็นไหม ไปเร็ว ไปเร็ว ไปเลย นี่ แป๊บหนึ่งครับ เอ้ย เอ้ย เอาลงมาไล่แล้วครับ เอ้ย บ่อยากขึ้นเลย โอ้ ฮ้อนแฮง น่าจะเมื่อยครับนะ เขียวมากครับ น่าจะเมื่อยแฮง อาจจะเขียวมาในสะพานครับ เอา คลิปนี้ก็น่าจะส่ำนี้แหละครับนะ เพราะว่าจะเขียวขึ้นอีกจักหน่อยก็เพิ่นบ่ทันได้จะขึ้นครับนะ ก็จะให้เพิ่นยืนอีกสักพักหนึ่ง รอสักพักก่อนครับนะ ให้เพิ่นขึ้นไปก่อน คือสิเมื่อยอยู่หรอกครับนะ แล้วก็มื้อนี้จังหวะเพิ่นได้กินฟางอิ่มนำพอดี กินฟาง ปล่อยออกมากินยำฟางหมดครับนะ กินฟางอยู่คอกอยู่ข้างนอกนะ ในคอกฟางครับ กินอิ่มเพิ่นก็เลยบ่อยากสนใจหญ้าปานใด มา ทีนี้พอส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกำลังใจครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ